ใจล้านดวง จะพูดถึงอันนี้อยู่นะจะเคลียร์เรื่องกาแฟอยู่นะเพราะว่า แฟนคลับจะได้แบบว่าไม่เข้าใจผิดแล้วก็ที่สำคัญเมื่อวานนี้มีโอกาสได้ต่อสายกันกับแม่มัดแล้วเจ้าของโรงงานกาแฟนาริตา
ค่ะ
คือ มันมีกระแส วิพากษ์วิจารณ์นั่นแหละเรื่องกาแฟ
ว่า
ถูกบ้างผิดบ้าง
อืม
แต่ว่าคือความหมาย ของ เรื่องราวเนาะ จริงๆแล้วดราม่ามันก็อาจจะเกิดจากอะไรอย่าง หนึ่งด้วย คนพูดว่าอะไรติออกเดือ
แบบนึงอธิบายก่อนครับ
เข้าเลยไหมครับนี่
คือ นั่นแหละทีเนี้ย ก็เลย มาเห็นคลิป ก็เลยโทรหาแม่ แม่มันดราม่าจากอะไร คือวันนั้นนะ
ถามแม่อะไรถามแม่มัด
แม่มัดเจ้าของโรงงานกาแฟในตาวันนั้นน่ะคือ มีคนเข้าไปด่าแม่มัด แต่วันแรกยังไม่มีนะ วันสองไม่มีแล้วทีนี้อยู่ดี คือเรื่องราวเกิดจากผมนี่แหละเป็นคนพูด โอ้ยกาแฟมันเลือดเนาะมีคนกอบไปแล้วมีคนอยากกอบเฮ้า แบรนด์กอบไปแล้วจี้
อืม
กอบไปแล้วมั้งอย่างสินะ เราก็ไม่ได้ว่าแบรนด์ไหนเราก็ไม่ได้ว่าใคร เขาก็ต่างคนนี่คนปากประแดกเขาว่าตลกไหมเราพูดตลกไหม ว่ามาลำจำจ่ายภาษาอีสานคือ พูดไปเรื่อยอะไรเงี้ย ทีเนี้ย มันก็มีหลายแบรนด์ เขาก็ผลิตกับโรงงานผม เขาเป็นพันธมิตรกับผมทุกแบรนด์เลย แล้วเขารู้สไตล์ของผมว่าผมเป็นคนพูดสนุกสนาน ไม่มีแบรนด์ไหนมานั่งเดี๋ยวนอกจากว่า โอ๊ย แบรนด์ฉันหรอเฮ้ยฉันหรอแกพูดถึงฉันหรอไม่เพราะถ้าเกิดเราไม่ได้ทำเราจะไม่รู้สึกอะไรเลย
อ่า
ถามเลยว่าวันนี้มาเดี่ยวผลิตกาแฟบอสผลิตกาแฟโรงงานเดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็มีนัตตี้มีแซมมี่ผลิต วันนี้ฉันพูดขึ้นอยู่ดีมาเดี่ยวว่าฉันทำไมเนี่ยเธอว่าฉันทำไมเธอว่าฉันทำไมอย่างนี้หรอ
อืม
เนอะบอ อยู่ดีมาเดี๋ยวก็โมโหขึ้นมา เขาว่าเราแน่เลย แล้วมาเดี๋ยวก็ไปบอกโรงงานมาไลฟ์สด
อืม
โรงงานอยู่เฉยๆโรงงานก็ถูกด่า ทางที่โรงงานกับเราอยู่ด้วยกันแบบงงๆแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
คือใดๆแล้ว จากที่ฉันเบิ่งแล้วบอสไม่ได้ซีเรียสเรื่องอะไรแต่บอสซีเรียสคือเรื่องแม่มัด
ใช่
กลัวแม่มัด
เขาจะผิด
แม่มัดนี่คือเจ้าของโรงงานแล้วก็โอเคนับหนาถือตากันมาโดนแล้วตั้งแต่บอสเนียนบอขาตั้งแต่มาจาก
ใช่ ใช่ ถูก
เมืองนอกตั้งแต่แรกๆว่าสันทอตั้งแต่มาเหยียบไทยแรกๆนี้
ถูก ถูก
แม่มัดก็คืออันดับหนึ่งมาโดยตลอดฉะนั้น
โดยตลอด
สิ่งที่เป็นห่วงคือเป็นห่วงความรู้สึกแม่มัดถูกต้องไหมคะ
ใช่ ใช่
ถอดที่ฟังก็เลย
อืม
action เพราะว่าตอนแรกที่ถามว่าเห็นคลิปมีการอ่าน บอสไลฟ์สดกับนัตตี้พูด
ใช่
ถูกเขา คือฉันก็เลยเป็นพี่นุ่มแทนแบบนี้ใช่ไหม
มันมีเน็ตเหล็กง่ายมันก็จะแบ่งง่าย
อ๋อ บอสคุยกับนัตตี้ว่าใช่ไหมวันนั้นที่อยู่ออฟฟิศใช่ไหม
ใช่
ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เพราะวันนั้นเป็นไลฟ์ขายของของบอสเอง
ใช่
ที่บอสทำเองผลิตเองนี้ใช่ไหมกะนั่นแหละกะบอกสรรพคุณไปบอกคอดีคอยังของสินค้าไปก็ไม่ได้คิดอะไรคลิปนั้นผ่านมาหลายวันมากหลายวันประมาณหนึ่งเนาะ
ครับ
คลิปนั้นคลิปไลฟ์นั้นแล้วก็มาไลฟ์อีก 2-3 ไลฟ์ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้มีอย่างจนนั่นแหละ
อืม
ก็ เป็นห่วงความรู้สึกแม่มัดมากกว่า
อืม
นะคะ
มันก็เลยโทรไปบอกแม่ว่าแม่ จริงๆแล้วน่ะมันไม่มีอะไรเลยแต่ว่ามันมีเพราะว่าแม่น่ะไป อันนั้นอันนี้ใช่ไหม
อ่า
มันก็เลยมีเรื่อง นั่นละอย่าแม่เขาไปยุ่งเถอะลูกนะนี่แม่กับเทาเลี้ยว นั่นแหมมันมีแค่นี้แหม มีแค่นี้เลย
แต่ใดๆก็คือบอสได้เคลียร์กับแม่แล้ว
คือโทรหาแม่แม่มันเกิดอะไรขึ้นหรอ
โทรหาแม่แม่รับนะคะรับปกติ
เบสร
เบสรออยู่ไหน
ออยู่ไหน เบสนางไลฟ์สดขายของไม่หรอ เบสรอ
แบบเนาะ
ถามหน่อยว่า ถ้าผมพูดจริงแล้ว แต่ไม่ได้เอ่ยชื่อใครน่ะ ถ้าคนนั้นเดือดร้อนน่ะมันแปลว่าอะไรเหงื่อบอ ใครว่าพีชกับใครพีชเป็นด้วยล่ะ จะพาคนที่สี่ที่ห้ามาเล่นเกมทำไม มันไม่ใช่ ขนาดเจ้าของโรงงานยังไม่มีอะไรกับฉันเลยเพราะเขารู้ว่า ฉันบอกมานำจำใจอยู่แล้ว แต่แกมานั่งคิดตอนทีหลังว่าแบบ เออว่ะ เออว่ะใช่ไหม มันเป็นการที่ ออกกินปูฮ้อนทองกินปูนฮ้อนทองพี่น้อง กินปูนฮ้อนทอง แต่สำคัญคือ อย่างที่บอกแหละว่าผมกับแม่ไม่ผมกับโรงงานอ่ะไม่มีปัญหาอะไรกันเลยใช่ไหมว่า โรงงานอ่ะกับผมอ่ะทำงานด้วยกันมาประมาณ5 ปีแล้วหาเงินมาดูเป็นเกียร์กี่ร้อยล้านแล้วไม่เคยมีปัญหากันเลยแต่มามีตอนนี้แหละตอนที่ว่าเอาแกไปออกไลฟ์สด แล้วเอาแกไป confirm ว่า1 2 3 4มันเลยเป็นเรื่อง ไม่แค่นี้ ทั้งคุณแม่แกอยู่ในสวนผักสวนครัวแกแบบ ปกติ แล้วก็โทรไปบอกแล้วว่าอันสิไปหาเล่าหรอกอยู่ดีก็ไลฟ์สดขึ้น
ใช่ไหมจริงๆจริงๆแม่มัดเป็นเจ้าของโรงงานอะไรเงี้ยเพิ่นกับมีสิทธิ์เบาเนาะไม่ว่าแบรนด์ไหน จะ จะมาต้องการให้แม่ confirm อย่างเงี้ยมันก็ถูกต้องตามที่แม่พูดแหละแม่ก็ไม่ได้เอาสูตรของแบรนด์นี้ไปทำให้แบรนด์นี้
ถูก
มันเป็นโรงงานเดียวกันแม่เป็นในฐานะของเจ้าของโรงงานเดี๋ยวคิดว่าแม่สามารถพูดได้แต่โอเคเราต้องเข้าใจบริบทสังคมว่าตอนนี้มันมีการ โยงอะไร ถั่วที่ถั่วแดนนะคะ
อย่าไปเอา
อย่าเอาแม่มา
พื้นมาเป็นเครื่องมือสอบ
ผู้หลักผู้ใหญ่
ถ้าเราอยากเลิศเราต้องเลิศจากตัวเราเองก่อน โดยที่ไม่ยืมใครมือใครมาเลิศ ถูกไหม
เลิศยังไง
เลิศอย่างนี้หนึ่งสองสาม
เลิศเลิศเลิศ
เลิศอย่างนี้
บะหมี่กันเลยสิออกจากปาก
เลิศอย่างนี้ แต่มีคนเลิศกว่านี้นะ
ฮะ
มีคนเลิศกว่านี้
ยังไง
คนเลิศ มีคนเลิศกว่านี้จริงๆมา
ต้องเคลียร์พื้นที่บอ
แม่มันไม่สุดไหนพึ่งนะอย่าพึ่งเข้ามานะ
อย่า
มันได้อีกนิดนึงอยู่นะ
ได้แล้ว อ่ะเชิญค่ะ
อันนี้คือคนเลิศไหม แม่ เหมือนอันนั้นน่ะที่แบบอะไรนะ
ว่าเหมือนมอสซีซี
อะไรจะ